ล่าสุดทางญี่ปุ่นก็ต้องรีบออกมาชี้แจง โดยเพจกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่น ก็โดนคนไทยบ้านเราถล่มยับ ชนิดที่เรียกว่าทัวร์ลงชุดใหญ่เลย สาเหตุมาจากข่าวที่ว่า ญี่ปุ่นนี่แหละเป็นประเทศที่ สาม มาขอร้องให้ไทยกับกัมพูชาช่วยเปิดด่านขนส่งสินค้า
อ้าว ทำไมถึงเป็นญี่ปุ่นล่ะคะ
ก็มันมีที่มาที่ไปไงคุณ เมื่อก่อนหน้าเนี่ย ท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านได้ให้สัมภาษณ์สื่อว่ามีประเทศที่ สาม เข้ามาขอให้เรากับกัมพูชาเปิดด่าน เพราะเขาเดือดร้อนจากการปิดด่านนี่แหละ พอข่าวนี้หลุดไปเท่านั้น สื่อฝั่งกัมพูชาเขาก็ไปรายงานอ้างอิงคำพูดของเตียเซหา รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาเลยนะ ว่าประเทศที่ สาม ที่ว่าน่ะก็คือญี่ปุ่นไง ที่เขาเดือดร้อนหนักมาก จนห่วงโซ่อุปทานของโรงงานญี่ปุ่นมันสะดุดไปหมด
ฟังดูมีเหตุผลนะคะ
มีเหตุผลสิคุณผู้ชม เพราะข่าวนี้กระจายออกไปเท่านั้นแหละครับ ชาวเน็ตไทยเราก็แห่กันเข้าไปแสดงความไม่พอใจในเพจ Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นกันเต็มไปหมด บางคนก็คอมเมนต์ประมาณว่า ขอให้อย่าแทรกแซงการบริหารของไทย หรือถ้าแทรกแซงจริง ญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่น่ารังเกียจที่สุดในสายตาของคนไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยังตามไปคอมเมนต์ในโพสต์อื่นที่ไม่เกี่ยวกันอีกนะ ทั้งภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น เล่นเอาเพจเขาแทบแตกไปเลยคุณผู้ชม ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ใช่สิครับคุณผู้ชม จนในที่สุด ท่านทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชา นายอูเอนโนะอาซึชิ ท่านก็ต้องออกมายอมรับและชี้แจงเองเลยนะ ว่าการปิดด่านชายแดนที่มันยืดเยื้อระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ย มันทำให้บริษัทญี่ปุ่นที่ลงทุนอยู่ในกัมพูชาตอนนี้ลำบากมาก และการจะจ้างงานใหม่ในกัมพูชาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ท่านทูตก็เข้าใจนะว่ารัฐบาลกัมพูชาเขาอยากให้บริษัทญี่ปุ่นช่วยจ้างงานแรงงานที่กลับประเทศไป แต่เพราะไอ้ด่านชายแดนที่ปิดนานนี่แหละทำให้บริษัทญี่ปุ่นที่ลงทุนในกัมพูชาภายใต้นโยบาย Thailand Plus One เขาถึงกับต้องติดแงกไปไหนไม่ได้เลย การจะขยายการจ้างงานใหม่ก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด
ก็คือที่เดือดร้อนเนี่ยเป็นญี่ปุ่นที่ไปลงทุนในกัมพูชาเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยคุณผู้ชม และนี่แหละคือจุดที่เราต้องมาขบคิดกัน นโยบาย Thailand Plus One เนี่ย มันคือการลงทุนในไทย แล้วค่อยขยายไปประเทศเพื่อนบ้านที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้น แต่ดูตอนนี้สิครับ พอบ้านเพื่อนบ้านมีปัญหาขึ้นมาเองเนี่ย บริษัทที่ไปลงทุนเขาก็เดือดร้อน นี่มันเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะว่า การเลือกที่ลงทุนเนี่ยมันต้องดูให้ดีๆ บางทีการไปหวังพึ่งพาประเทศที่สถานการณ์ไม่นิ่ง มันก็เจอปัญหาแบบนี้แหละครับ คือหวังจะพึ่งพาคนอื่น แต่ดันทำให้ตัวเองเดือดร้อนซะเอง
แล้วเรื่องแรงงานของกัมพูชาล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจครับคุณผู้ชม แรงงานกัมพูชากว่า แปดแสน คนที่กลับมาจากไทยเนี่ยท่ามกลางข้อพิพาทชายแดนที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง กระทรวงแรงงานกัมพูชาถึงกับบอกว่ามันยากมากที่แรงงานพวกนั้นจะได้งานทำ นี่แหละครับผลของการสร้างปัญหาให้เพื่อนบ้านตัวเอง แล้วตัวเองก็รับผลกระทบไปเต็มๆ ท่านทูตอูเรโนะท่านก็ยังต้องออกมายืนยันเลยนะ ว่าบริษัทญี่ปุ่นบางแห่งเขาก็มองหาพนักงานใหม่อยู่ และหวังว่ากระทรวงแรงงานกัมพูชาจะอำนวยความสะดวกเรื่องนี้ให้ได้ รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ยังกำลังพิจารณาจะช่วยสนับสนุนเรื่องการฝึกอาชีพให้แรงงานที่กลับมาด้วยซ้ำ คือตัวเองไม่เคยคิดจะช่วยตัวเองเลย ต้องให้คนอื่นมาคอยป้อน คอยช่วยเหลือตลอดเวลา ไม่ต่างอะไรกับเด็กไม่รู้จักโต
เหมือนโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวแบบเคว้งคว้างเลยนะคะ
ใช่เลยคุณผู้ชม และสำหรับการตอบรับคำขอของญี่ปุ่นเนี่ย ในที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมา ไทยกับกัมพูชาเขาก็ได้คุยกันแล้วนะ เรื่องความจำเป็นต้องเปิดด่านขนส่งสินค้า ตามคำขอของญี่ปุ่น แต่ไทยเราก็มีประชุมเมื่อวันที่ เก้า กันยายน เพื่อหารือเรื่องนี้และยกเรื่องนี้ให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ตัดสินใจ นี่คือไทยเราแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่คิดหน้าคิดหลังรอบคอบ ไม่ได้ใจร้อนหรือรีบร้อนทำอะไรแบบไม่คิดเหมือนบางประเทศ ทีนี้มาดูฝั่งชายแดนบ้านเราบ้าง ล่าสุดกองทัพภาคที่สองเขาไฟเขียวแล้วนะ พร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เต็มที่ เริ่มจากเรื่องโดรนเนี่ยกองทัพภาคที่สองเขาได้รับรายงานมาเป็นทางการเลยนะ ว่ามีการล้ำเข้ามาที่แนวชายแดนถึง ยี่สิบสอง ครั้ง คิดเป็นโดรน ห้าสิบสาม ลำ คือมันเยอะขึ้นกว่าเดิมก่อนมากจริงๆนะคุณผู้ชม จากที่เคยเจอแค่ สิบ ลำบ้าง สี่ ลำบ้าง สาม ลำบ้าง นี่มันขยับมาทีเดียวเป็น สิบ สิบ ลำในวันเดียว นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ มันแสดงว่าเขากำลังส่งอะไรบางอย่างมาสอดแนม หรือต้องการจะก่อกวนอะไรเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ การใช้โดรนจำนวนมากขนาดนี้ ใครจะไปไว้ใจได้ว่าเขามีเจตนาดี
แย่จริง ๆ ค่ะ
แถมเขายังเสริมกำลังทหารตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลยนะ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้คิดจะลดความตึงเครียดลงเลยแม้แต่น้อย ยังคงตรึงกำลังเอาไว้เต็มพิกัด แล้วแบบนี้เราจะไปลดการระแวดระวังได้ยังไงล่ะ มันก็น่าสงสัยในเจตนาของเขาเหมือนกันนะ
นั่นสิคะ
ที่เด็ดกว่านั้นนะคุณคือเรื่องข้อกล่าวหาที่ว่าทหารไทยเราเนี่ยไปใช้หนังสติ๊กดีดลูกแก้วใส่ฐานทัพกัมพูชา คือคุณคิดดูสินี่มันเรื่องอะไรกันนี่ เหมือนเด็กเล่นขายของเลย เขาโชว์หลักฐานเป็นลูกแก้วที่เก็บได้ ถ่ายคลิปถ่ายภาพมา อ้างว่าเกิดขึ้นแต่เช้าที่ปราสาทตาควาย ซึ่งห่างกันไม่ถึงร้อยเมตร ปกติตรงนั้นมันเป็นป่าทึบแต่กลับถูกปรับให้โล่งซะอย่างนั้น เพื่อให้มองเห็นกันทั้งสองฝ่าย แล้วทหารไทยเนี่ยนะจะไปดีดลูกแก้วใส่เขาเนี่ยนะ มันฟังดูเหมือนพยายามจะสร้างเรื่องสร้างภาพให้ไทยเป็นฝ่ายไปหาเรื่องเขาก่อนมากกว่า เรื่องอะไรที่เราต้องไปทำอะไรแบบนั้นทำไมไม่ใช้เหตุผล ถ้าไม่ใช้หนังสติ๊กดีดลูกแก้วเนี่ย มันก็ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย คุณคิดว่าทหารไทยจะไปทำอะไรแบบนั้นจริง ๆ หรือไง มันตลกสิ้นดี
ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะ มันเหมือนพยายามหาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาสร้างประเด็น กัมพูชาในชอบสร้างเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ จริง ๆ นอกจากนี้เขาก็ยังยิงปืนก่อกวนทหารไทยระบ่อยครั้งนะ ส่วนใหญ่ก็ยิงขึ้นฟ้าแหละ คือยิงเพื่อสร้างความรำคาญเฉยๆ ไม่ได้จริงจังอะไร แต่มันก็เป็นพฤติกรรมที่กวนใจเราตลอด เราก็ต้องระวังตัวอยู่ดี เพราะเราไว้ใจเขาไม่ได้
ค่ะ
แล้วทีนี้มาถึงเรื่องใหญ่เลย คือเรื่องควันพิษเนี่ย กัมพูชาเขาเริ่มจริงจังกับเรื่องนี้มากนะคุณ ถึงขั้นเชิญองค์กรสิ่งแวดล้อม ในจังหวัดพระวิหาร อุดรมีชัย และบันเตียเมียนเจย ไปให้สัมภาษณ์สื่อฝรั่งเศสเลยนะ เขาอ้างว่าไทยเราเนี่ยใช้สารพิษและควันพิษที่พ่นจากท้องฟ้าในช่วงสงคราม ส่งผลกระทบต่อประชาชน สัตว์เลี้ยงพืชผลเสียหายเกือบหมด แถมยังบอกว่าแหล่งน้ำอากาศดินปนเปื้อนด้วย กลุ่มผู้เชี่ยวชาญกัมพูชาเขากำลังประเมินผลกระทบ เพื่อทำรายงานฉบับเต็ม ส่งถึงรัฐบาลกัมพูชา เลขาธิการอาเซียน และสหประชาชาติเลยนะ คุณคิดดูสิ ว่ามันจะไปกันใหญ่แค่ไหน พยายามจะสร้างเรื่องไปฟ้องชาวบ้านเขาอีกแล้ว
ร้ายแรงนะคะ
แต่ที่จริงแล้วนะ ฝ่ายไทยเราก็ยืนยันอย่างชัดเจนเลยว่า ภาพที่ออกมาเนี่ยมันคือหมอกไม่ใช่ควันพิษอะไรทั้งนั้น คือเขาพยายามจะป้ายสีเราขนาดนี้เลยนะคุณ จะสร้างเรื่องให้มันดูน่ากลัว เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าไทยเป็นผู้ร้าย พยายามจะทำให้ไทยดูแย่ในสายตาประชาคมโลก เรื่องควันพิษอะไรจากท้องฟ้าตอนสงครามเนี่ย มันฟังแล้วดูเป็นนิยายปลำปลามากกว่าความเป็นจริง เอาเรื่องเก่าๆไม่รู้กี่ปีมาอ้างแล้วบอกว่าเป็นควันพิษจากไทย มันสมเหตุสมผลตรงไหนกัน แค่คิดก็ขำแล้วนะ แต่เขาจริงจังไงแบบนี้ไม่เรียกไรเดียงสาจะเรียกว่าอะไร
เขาพยายามจะสร้างเรื่องไปฟ้องต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่เลยเขาคงคิดว่าถ้าสร้างเรื่องให้ใหญ่พอ มีเรื่องไปฟ้อง ยู เอ็น ฟ้องอาเซียนได้ เขาก็จะได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องนี้ แต่ในความเป็นจริงนะคุณ สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันกลับมาทำร้ายประชาชนของเขาเองซะมากกว่า ตลกดีไหมล่ะ ยังไงคะ ก็เรื่องปัญหาผู้ลี้ภัยนี่แหละ คือชาวบ้านกัมพูชาที่อพยพออกไป ไม่ยอมกลับภูมิลำเนาเดิมนะ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะรัฐบาลฮุนเซน ปล่อยข่าวสารว่าไทยเราใช้ระเบิดร้ายแรง ปล่อยแก๊สพิษและสารพิษตามแนวชายแดน แถมยังฝังกับระเบิดตามเส้นทางต่างๆอีก ข่าวหลอกลวงพวกนี้ถูกเผยแพร่ทุกวัน ประชาชนเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยสิ ไม่กล้ากลับบ้าน คือมันตลกตรงที่ว่า เขาปั่นข่าวจนประชาชนของตัวเองเนี่ยไม่กล้ากลับบ้านตัวเอง คือพยายามจะหลอกเด็กมากเกินไปไง จนเด็กมันหลอนไม่กล้ากลับบ้านตัวเอง รัฐบาลตัวเองแท้ๆกลับทำให้ประชาชนของตัวเองหวาดกลัว ไม่กล้าใช้ชีวิตปกติทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจนตัวเองต้องมาแก้ปัญหาภายในเองนี่นะ มันแสดงให้เห็นถึงความไร้เดียงสา หรือความจงใจที่จะสร้างความวุ่นวายให้กับตัวเองกันแน่ ไม่เข้าใจจริงๆว่าคิดอะไรอยู่
เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจชาวบ้านนะคะ
ใช่น่าเห็นใจมาก เพราะถูกรัฐบาลตัวเองหลอกเนี่ยแหละ แล้วทีนี้มาดูมาตรการและการเตรียมพร้อมของไทยเราบ้าง แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยยืนยันอย่างเด็ดขาดแล้วว่า จะไม่เปิดด่านชายแดนสี่จังหวัดในภาคอีสานนะคุณ ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษอุดรมีชัย และบันเตียเมียงเจย เพราะอะไรเนี่ยล่ะ ก็เพราะกัมพูชายังคงตรึงกำลังอยู่เต็มแนวชายแดนไง จะให้เราไปเปิดด่านให้เขามารุกล้ำเข้ามาง่ายๆ และยังไงล่ะ มันไม่มีเหตุผลเลย
แล้วจะเปิดเมื่อไหร่คะ
กองทัพภาคที่สองก็บอกชัดเจนนะว่า การเปิดด่านต้องรอการชี้แจงจากรัฐบาล และไทยจะไม่เปิดด่านชายแดนกัมพูชาโดยเด็ดขาด ถ้ายังไม่มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญใน สาม เรื่องหลักๆนะคุณ หนึ่ง คือการลดอาวุธ สอง คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิด สาม คือการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ คือต้องทำให้มันมีอะไรที่เป็นรูปธรรม เพื่อสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยแล้วเราต้องยอมเปิด อย่างนั้นไม่ใช่ คือแม้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยยังเรียกร้องให้เราเปิดด่านเลยนะ แต่เราก็ยังยืนยันจุดยืนของเราที่แข็งแกร่ง เพราะความมั่นคงของชาติสำคัญที่สุด และเราจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเราได้ง่ายๆหรอก
เข้าใจเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่คือสถานการณ์ชายแดนที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ เรื่องราวซับซ้อนและเต็มไปด้วยลูกไม้ที่เราต้องจับตาดูให้ดี ฝั่งเขาก็พยายามจะสร้างเรื่อง ส่วนเราก็ต้องตั้งรับและยืนหยัดในหลักการของเรา ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนแมนและแพรว สวัสดีครับ